สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแซม ยุรนันท์เผยที่มาจมูกโด่งได้มาจากใครอ่านแล้วประวัติไม่ธรรมดาหลายคนถามไถ่กันมาเยอะว่าแซม ยุรนันท์ ภมรมนตรีได้จมูกโด่งๆคิ้วหนาๆปากบางๆมาจากไหนวันนี้เจ้าตัวเขามีคำตอบแถมยังมีภาพประกอบบอกเลยว่าประวัติที่มาไม่ธรรมดาอีกคำถามที่มักจะเจอบ่อยๆตั้งแต่เด็กจนแก่ว่าไปเอาจมูกโด่งๆคิ้วหนาๆปากบางๆมาจากไหนนี่รูปคุณย่าผมครับนางชำนาญคูรุวิทย์หรือแพทย์หญิงแอนเนรีภมรมนตรีบุตรสาวศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไฟเออธิบดีมหาวิทยาลัยฮันโนเวอร์ที่มีชื่อเสียงมากของประเทศเยอรมันแต่งงานกับคุณปู่พระชำนาญคูรุวิทย์ซึ่งเป็นท่านทูตทหารประจำกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมันครับคุณย่านอกจากจะเป็นหมอแล้วยังเป็นครูสอนภาษาเยอรมันอังกฤษและฝรั่งเศสให้กับคนไทยที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศด้วยครับนอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้นำเข้ารถยนต์ Opel และ Chrysler จากประเทศเยอรมันมาประเทศไทยอีกด้วยนะครับและไม่น่าเชื่อว่าในวันหนึ่งผมจะต้องไปทำธุรกิจโรงพยาบาลและโรงแรมในประเทศเยอรมันบ้านเกิดของคุณย่าซึ่งจะเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปนะครับเสียดายที่ผมเกิดไม่ทันคุณย่าทราบแต่ว่าท่านสวยเก่งและรักประเทศไทยมากปลอรูปนี้มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ